ไหมบางคนมีฐานะดีจะมีเชื้อเจ้ามีเชื้อพระวงศ์แสดงว่าถวายทานด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาแต่บางคนมีฐานะดีแต่ว่าเป็น เรียกง่ายๆว่าเป็นคล้ายๆเศรษฐีบ้านนอก <laughs> ทำนองนั้นก็คือ เกิดในตระกูลที่ต่ำแต่ว่าร่ำรวย ซึ่งก็มีเยอะใช่ไหมไม่มีศักดิ์ศรีอะไรแต่ว่าฐานะดีนั่นก็คือชอบทำบุญทำทานแต่ว่าอาจจะถวายทานด้วยความไม่เคารพ มีความกระด้างในการทำบุญทำทานแต่ชอบทำทานนะแต่ว่ากระด้างไม่มีความเคารพนั่นเองก็จะไปเกิดในตระกูลที่ต่ำนะเพราะว่าการให้ความเคารพกับผู้ที่ควรเคารพก็จะได้อานิสงส์สูงคือทำให้เราเป็นผู้ที่มีชาติตระกูลที่ดีนะ ให้ความเคารพกับผู้ที่มีศีลสูงกว่าเราผู้ที่มีอายุมากกว่าเรา ผู้ที่มีฐานะดีกว่าเราผู้ที่มีการศึกษาดีกว่าเราผู้ที่มีชาติตระกูลดีกว่าเราเราให้ความเคารพกับบุคคลที่ดีกว่าเราไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็จะได้มีอานิสงส์ทำให้เราเป็นผู้ที่ เรียกว่าไปเกิดในตระกูลที่ดีนั่นเอง แล้ว หลังที่เราทำทานแล้วเนี่ยเรามีความปิติอิ่มใจเราไม่เสียดายนั่นเองเราก็จะได้อานิสงส์สูงบางคนเหมือนกันมีทำทานแล้วเสียดาย ก็จะมีโทษเหมือนกันเหมือนอย่างในครั้งก่อนพุทธกาล ก็มี บุคคลผู้หนึ่งซึ่ง ชอบทำบุญพอดีในวันนั้นเนี่ยได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาบิณฑบาตพระปัจเจกพุทธเจ้าก็หมายถึงว่าผู้ที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครสั่งสอน แต่ว่า บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยไม่สามารถสอนใครได้กว้างขวางอันนี้ก็เรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าได้เองเมื่อรู้แล้วสอนบุคคลสัตว์โลกต่างๆเนี่ยได้กว้างขวางสอนได้ทั้งเทวดาอินทร์พรหม ได้นั่นเองอันนี้ พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ไปเดินบิณฑบาตก็ไปเจอชายผู้หนึ่งซึ่งมีความศรัทธาอยากจะทำบุญตักบาตรก็ เลยนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยให้ไปที่บ้านของตนเองซึ่งภรรยาของชายผู้นี้เนี่ยอยู่ที่บ้าน ก็นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าให้ไปรับทาน พระปัจเจกพุทธเจ้านี่ก็ไปที่บ้านของชายผู้นี้ก็ไปเจอภรรยาของชายผู้นี้ แล้วก็ไปบิณฑบาต ภรรยาของชายผู้นี้นั้นเป็นผู้ที่มีความศรัทธาก็เลยรับบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ไปแล้วก็ไปทำอาหารอย่างดีเลย อาหารชั้นเลิศแล้วก็ทำมาเยอะมากแล้วก็มาถวายใส่ในบาตรมาถวายให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า <coughs> ถวายให้เต็มบาตรเลยซึ่งก็สามารถที่จะฉันได้หลายองค์ คราวนี้พอพระปัจเจกพุทธเจ้า องค์นี้ เดินกลับมาทางเดิมก็มาพบกับชายผู้นี้อีก พอมาพบกับชายผู้นี้ชายผู้นี้ก็ขอดูบาตรว่ามีอาหารเยอะไหมพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เปิดฝาบาตรให้ดู ก็เห็นอาหารอย่างดีเลยแล้วก็มีถวายมาเยอะซะเต็มบาตรชายผู้นี้พอเห็นอาหารเต็มบาตรจิตเป็นอกุศล เกิดความเสียดายว่าทำไมถวายซะเยอะแยะมากมายที่จริงแล้ว <coughs> ถวายเพียงแค่ท่านพอฉันก็พอ ที่เหลือเก็บไว้ให้คนใช้คนงานที่บ้านกินซะดีกว่า ก็เกิดความเสียดายจิตก็ ตกลงมานิดนึง จิตเป็นอกุศล จิตที่ตกเป็นอกุศลหลังจากที่ถวายทานและมีความเสียดายเนี่ยก็เป็นโทษเมื่อชายผู้นี้ตายไป ก็ไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่เป็นระยะเวลาอันยาวนานพอมาชาติในครั้งพุทธกาลที่มีพระพุทธเจ้าโคดมของเราเนี่ยบังเกิดขึ้น <coughs> ชายผู้นี้อานิสงส์ที่ได้ นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าไปรับทานที่บ้านนั้น และภรรยาของตนเองก็ได้ทำบุญตักบาตรนั้น ชายผู้นี้ก็ได้ไปเกิดเป็นเศรษฐีที่มีทรัพย์สมบัติเนี่ยพร้อมมูลมีปัจจัยสี่พร้อมมูล แต่ว่าโทษที่ไปเกิดความเสียดายหลังจากที่ได้ถวายทานเสร็จแล้วเนี่ยเกิดความเสียดายก็เป็นโทษชายผู้นี้นั้น มีทรัพย์สมบัติพร้อมแต่ว่าไม่มีความพึงพอใจในการใช้ของดีบางครั้งมีบ้านหลังดีๆอยู่ หลังใหญ่ๆแต่ว่าไม่อยากอยู่ชอบไปอยู่กระต๊อบ หรือบางทีได้มีเสื้อผ้าเนื้อดีเสื้อผ้าราคาแพงเนื้อดีแต่ว่าไม่มีความพึงพอใจในการที่จะใช้ชอบไปใช้เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆเราอาจจะเคยเห็นนะบางทีคนบางคนเนี่ย มีเงินทองเยอะแยะมากมายแต่อาหารดีๆมีไม่กินหรอกไปกินอาหาร เร็วๆ หรือบางทีมีเงินมีทองแต่ว่ารถ ไม่ยอมซื้อไม่ยอมใช้เดินเท้าเปล่ารองเท้ามีไม่ใส่อะไรต่างๆนี่ก็คือ บางคนเนี่ยทำทานแล้วเสียดายงั้นพอมีของดีก็ไม่ค่อยอยากจะใช้ใช้ของที่ไม่ดีแต่ถ้าเกิดสมถะนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าสมถะนี่คือมีความพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่อันนี้เขาเรียกว่าสันโดษสันโดษคือความพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นั่นเอง อันนี้คือองค์ประกอบอันที่สองส่วนองค์ประกอบอันที่สามก็คือผู้รับทานผู้รับทานนั้น เรียกว่ายิ่งมีศีลดีมากเท่าไหร่ ทานที่เราทำนั้นก็ยิ่ง มีอานิสงส์มากเท่านั้นนั่นเอง เหมือนอย่างในครั้ง พุทธกาลในพรรษาที่7หลังจากที่พระพุทธเจ้าของเราได้ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วในพรรษาที่7เนี่ย <coughs> พระองค์ก็ได้ ไปขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ พระองค์ก็ได้ไปแสดงธรรมให้กับเทวดาเป็นหมื่นจักรวาลเนี่ยได้มาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์แสดงธรรมนั้นก็มีการเปรียบเทียบ ให้ฟังถึงเรื่องของเทวดาสององค์ที่สร้างบุญมาต่างกันและได้อานิสงส์ต่างกันอย่างเทวดา องค์แรกเนี่ยชื่อ อินทกะเทพบุตร เป็นเทวดาที่มีแสงสว่างมากมีแสงสว่างมาก เป็นผู้ที่มีศักดานุภาพมาก มีนางฟ้ามีนางอัปสรที่เป็นบริวารเนี่ยมาก แล้วก็มีวิมานหลังใหญ่ อินทกะเทพบุตรนี้เวลาพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมเนี่ย ก็ได้นั่งใกล้พระพุทธเจ้าเพราะว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมากเวลามีเทวดาผู้ใหญ่ จากที่อื่น มาเนี่ยเทวดาผู้นี้ไม่องค์นี้เนี่ยไม่ต้องไปอยู่ข้างหลังก็ได้อยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมใกล้ๆพระพุทธเจ้าเนี่ยตลอดเวลา <coughs> ส่วนเทวดาอีกองค์หนึ่งเนี่ยเป็นเทวดาที่มีศักดานุภาพน้อยเป็นเทวดาที่มีแสงสว่างน้อย เรียกว่า มีนางอัปสรซึ่งเป็นบริวารเนี่ยน้อย วิมานก็หลังเล็ก ตอนแรกๆมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ได้นั่งใกล้พระพุทธเจ้าพอมีเทวดาผู้ใหญ่ มา ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเทวดาองค์นี้ก็ต้องถอยไปข้างหลัง พอมีเทวดาผู้ใหญ่มาฟังธรรมมากๆก็ต้องเทวดาองค์นี้ก็ต้องถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆถอยไปถอยมา จึงอยู่ห่างไกลจากพระพุทธเจ้าเนี่ยถึง12โยชน์ นั่นเองเพราะว่าเป็นผู้ที่มีศักดานุภาพน้อย อะไรที่ทำให้เทวดาสององค์นั้นมีความแตกต่างกัน อย่างองค์ที่มีศักดานุภาพน้อยเนี่ยก็คือโชคไม่ดี ไปเกิดในครั้ง ตอนเป็นมนุษย์นั้นไปเกิดใน ตอนที่ไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นโชคไม่ดีไปเกิดในครั้งที่ไม่มีพระพุทธศาสนา คนโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีศีล นั่นเองวันนี้ แต่ชายผู้นี้เนี่ยตอนไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นผู้ที่ชอบทำทาน ก็ได้ตั้งโรงทานใหญ่ยาวเป็นโยชน์แล้วก็มีจิตใจชอบทำทานก็ได้ให้ทานกับบุคคลโดยทั่วๆไปซึ่งไม่มีศีลเพราะในยุคนั้นไม่มีพระพุทธศาสนาคนไม่ค่อยมีศีลธรรมไม่มีศีลก็ได้ทำทานให้กับคนโดยทั่วๆไปที่ไม่มีศีลอยู่เป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงหมื่นปี เราอาจจะสงสัยว่า หมื่นปีเป็นไปได้ยังไง จริงๆแล้วคนเรานั้นในแต่ละยุคนั้นอายุไม่เท่ากัน ในบางยุคนั้นคนมีอายุเป็นหมื่นเป็นแสนปีก็มีแต่ยุคของเราเนี่ย คนจะมีอายุประมาณสัก100 ปีเนี่ยก็เต็มที่แล้วนั่นเองคราวนี้ ในยุคนั้นคนก็มีอายุเป็นหมื่นเป็นแสนปี ชายผู้นี้ก็ได้ไป เรียกว่าให้ทานกับบุคคลโดยทั่วๆไปที่ไม่มีศีลอยู่เป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงหมื่นปีเวลาตายไปก็ได้มาเกิดเป็นเทวดาที่มีศักดานุภาพน้อย นั่นเองแต่คราวนี้เทวดาองค์ที่มีศักดานุภาพมากคืออินทกะเทพบุตรเนี่ย โชคดีได้ไปเกิดในครั้งที่มีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น คนยังมีศีลมีธรรมแล้วก็โชคดีได้ทำบุญตักบาตรกับพระอรหันต์ด้วยข้าวเปล่าเพียงทัพพีเดียว ยังไม่มีกับข้าวเลย อานิสงส์ที่ได้ทำบุญด้วย ข้าวเปล่าเพียงแค่ทัพพีเดียวเนี่ยก็ได้มาเกิดเป็นเทวดาที่มีศักดานุภาพมาก มีวิมานหลังใหญ่มีนางอัปสรที่มากนั่นเอง <coughs> อย่างตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคือถ้าหากว่าผู้ที่รับทานจากเราเนี่ยมีศีลดีเท่าไหร่แล้วเนี่ยอานิสงส์ก็ยิ่งมากเหมือนอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าเราให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ย เราก็จะได้อานิสงส์100คือ100เท่าหรือว่า100ชาติมีความหมายเป็นสองใน แต่ถ้าหากว่าเราได้ให้ทานกับคนโดยทั่วๆไปที่ไม่มีศีล คนไม่มีศีลเนี่ย เราจะได้ บุญจากการทำทานครั้งนั้นเนี่ย เป็นพันเท่า แต่ถ้าหากว่าเราได้ให้ทานกับผู้ที่มีศีล5ศีล8อานิสงส์ก็จะได้มากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นหมื่นเท่าเป็นแสนเท่าแต่ถ้าหากว่าเราได้ให้ทานกับผู้ที่มีศีล5ศีล8นะแล้ว ผู้ที่มีศีล5ศีล8นั้นเป็นผู้ที่รู้จักนั่งสมาธิทำฌานเจริญวิปัสสนา รู้จักเอาความไม่ดี ออกไปจากใจเอาความโลภความโกรธความหลงออกไปจากใจ เป็นผู้ที่ <coughs> มีความเห็นตรงมีความเชื่อว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อนรกมีสวรรค์มีนิพพานมี เราทำบุญกับผู้ที่มีศีล5ศีล8แล้วก็มีความ